พระอาจารย์จะมีพิธี ทอดผ้าป่า และก็พุทธาภิเษกเหรียญท้าวเวสสุวรรณ รุ่นเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีนะโยมนะ ซึ่งทำไมพระอาจารย์ถึงตั้งชื่อรุ่นนี้ว่ารุ่นเปิดโชคเปิดลาภบางคนมานี่ร้องห่มร้องไห้พอกลับไปแล้วได้ขายธงขายที่หมดหนี้หมดสินดีอกดีใจมาบางคนกลับไปแล้วมีโชคมีลาภเออได้เงินใช้หนี้ใช้สินก็ดีอกดีใจพระอาจารย์ก็เลยว่าเอาละเพื่อให้เป็นสิริมงคลมีการทอดผ้าป่าจากสปปลาว เออโยมจากสปปลาวจะมาทอดผ้าป่าในวันที่ยี่สิบเอ็ดพระอาจารย์ก็จะจัดพิธีพุทธาภิเษกหรือว่าปลุกเสกเหรียญท้าวเวสสุวรรณวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แหละถ้าใครอยากจะมาออกลงทงลงทานเออมาทำบุญมาอธิษฐานจิตเปิดโชคเปิดลาภมาได้นะโยมนะมาร่วมด้วยช่วยกันเออพระอาจารย์ก็จะทำพิธีเอ่ออธิษฐานจิตให้ด้วยทำพิธีขายธงขายที่ก็สวดในวันนั้นละหรือว่าใคร อยากจะมาร่วมพิธีจองลงจองเหรียญท้าวเวสสุวรรณเวสสุวรรณนี่เทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยก็ทอดพระป่าเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดเออแต่บางคนก็โทรมาอาจารย์โยมอยากจะไปกราบพระอาจารย์ไม่รู้ว่าเข้าถึงหรือเปล่าเข้าถึงไหม ถึงเนาะ